นี่คือรถที่ทุกคนขอมามากที่สุดตั้งแต่ผมทำ Twisted มา นี่คือรถที่ทนพายุได้มากที่สุดในเกม Twisted ณตอนนี้ และชื่อของมันก็คือ ที เอ วี วี สอง พอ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 ไอ้เฮียเดี๋ยวแม่งเบียวไปมากกว่านี้แค่เปล่าน้องเอ้ยมามามาเฮียมึงอยู่กับกูอีกแล้วนะนี่นี่แหละนี่แหละผมนี่แหละนะอ่ะคลิปนี้นะก็ช่างหัวมันแล้วกันนะเออเอาเป็นว่าผมกลับมาทำ Twisted แล้วนะคือกลับมาทำเพราะไม่รู้สิคือรู้สึกอยากทำเออคือแบบไม่ได้คือผมค้างไอตัว ที วี วี สอง มานานมากแล้วนะให้ให้ผมกลับมาทำเลยนะโอเคมาอ่ะตอนนี้ใน Twisted นะครับก็มีรถมาเต็มไปหมดเลยนะไอ้เหี้ยมึงดูดิ What คืออะไรเนี่ยอ่ะฮะ วี อาร์ ที โอ้โหเชี่ยเท่จัดอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย ยู ที เอ วี คืออีหยังก่อนเชี่ยเท่จัด Tornado Attack อันนี้ผมเห็นบ่อยแล้วมี Dolphin Dolphin อ่ะเชี่ยช่างแม่งเถอะแล้วก็มี Tornado Puncher ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแบทแมนอ่ะ แบทแมนอ่ะน้องโอเคครับมากันเลยคลิปวันนี้นะครับก็คือ ที ไอ วี วี สอง นะโอเคมารถคันนี้นะครับคือรถที่ผมซื้อเป็นคันแรกๆเลยนะตั้งแต่เล่น Twisted มาไม่ใช่ดิอันนี้มันคือรถคันสุดท้ายที่ผมซื้อมาใน Twisted ก็เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้มีสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอใช้สเปคที่ดีที่สุดของรถคันนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือ ที ไอ วี วี สอง สองพันเก้า นั่นเองรถคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังล้อหลังเหี้ยอะไรสัตว์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับใช้น้ำมันดีเซลถ้ามึงเอาแก๊สโซฮอล์ไปนะครับรถคันนี้ระเบิดตู้มเลยนะครับอ่ะล้อเล่นล้อเล่นนะครับก็จะทำงานไม่ได้นะเออก็ช่างแม่งแล้วกันนะเออเชี่ยเกมมันอะไรเนี่ยดีดีเซลอะไรก็ใส่ใส่ไปเลยนะตามที่มันพูดอะมึงอย่าหาทำเลยมีที่นั่งอยู่ที่สี่นะครับมีสล็อตนะครับในการใส่ prop อยู่ที่สอง speed นะครับของรถคันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบไมล์ต่อชั่วโมงนะครับอ่าไม่ใช่กิโลนะครับไอ้เหี้ยปกติกูใช้แต่กิโลไงวันนี้แม่งกูมาโหดไอ้เหี้ยกูมาแบบใส่เป็นไมล์ไงออฟโรดนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงอัตราเร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าโคตรกากการประหยัดน้ำมันอยู่ที่แปดก็ตามนั้นนะถังน้ำมันบรรจุได้เอ่อโคตรกากและการลดตัวลดลงอยู่ที่ยี่สิบสามโอ้วอตยี่สิบสามเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็การทนทานต่อพายุอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าซึ่งน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วล่ะใช่แล้วนะครับโอ้โหเชี่ยรถคันนี้เกือบแล้วโอ้โหสองร้อยยี่สิบเลยเหรอเกือบไปเป้าน้องน้องจะมาเป็น Challenger ของ ที วี กูเนี่ยเลยก็เกือบอยู่นะเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยนะเนี่ยอันเก่าอ่ะไอ้ default อ่ะสองร้อยสามสิบห้าแต่ว่าถ้าเป็น สองพันเก้า เราเน้น deployment speed ให้มันเร็วขึ้นมันก็เลยจะทำให้ wind resistance อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าซึ่งก็พอรับได้เพราะ deployment มันเร็วขึ้นประมาณนี้อ่านั้นเดี๋ยวเรา spawn รถเลยแล้วกันเดี๋ยวเราใช้แบบ original ก่อนนะจะได้ไม่สับสนกัน Let's go เฮ้ยเฮียมันต้องกดอะไรวะอ่ากดตัว J เฮียกูลืมไปหมดแล้วอ่าโอเคครับรถคันนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆเลยนะด้านหน้านะครับก็จะเท่ๆแบบนี้เลยครับสามารถปรับเปลี่ยวไม่เหมือนใครนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือไฟ แถบสีขาวๆเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีสมอใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่ที่สามารถเจาะหัวคุณทะลุแบบง่ายดายนะครับแล้วก็มีนี่นะครับแผ่นนะครับในการกันไม่ให้ลมพัดนะครับใต้ท้องรถไม่งั้นมันมีโอกาสที่รถอาจจะทำการบิน bye bye จากพื้นได้นะครับมาด้านหลังดีกว่านะครับอันด้านหลังนะครับก็จะมีสมออันเล็กๆนะครับก็ใหญ่พอๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะเล็กกว่านิดนึงนะครับก็จะมีอยู่สองอันแล้วก็จะมี ที เอ วี เขียนอยู่ตรงนี้เท่ๆเลยนะน้องกูเบียวไปไหนวะเนี่ยฝั่งขวานะครับก็เหมือนฝั่งซ้ายนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับอันนี้คือกล้อง IMAX สุด Exclusive นะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Tornado อะไรอะไรนะครับอ่ะเที่ยกูกูพูดแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีตัว Mesonet เหมือนเดิมไม่มีอะไรโอเคนะครับในรถก็จะเหมือนธรรมดานะแต่ว่าก็ไม่ธรรมดาคือไอ้นี่นะครับไอ้นี่คือการสับนะครับจะเป็นการจัดการเรื่องของไอ้พวกสมอแล้วก็การควบคุมระบบไฮดรอลิกทุกอย่างในรถคันนี้เลยนะครับก็จะควบคุมโดยไอ้ตัวนี้แหละนะที่ทุกคนเห็นเนี่ยไอ้ท่อนี้ก็คือท่อไฮดรอลิกนะครับหรือเปล่าวะกูไม่รู้เหมือนกันว่ะนะน้องกูไม่ใช่นักวิชาการอ่ะน้องโทษทีอ่ะแล้วตรงกลางนะครับก็จะมีที่นั่งพิเศษเพราะอันนี้คือที่นั่งควบคุมกล้อง IMAX เดี๋ยวผมควบคุมให้ดูนะครับนี่มาควบคุมกล้อง IMAX ได้แบบนี้แล้วก็จะสามารถ เปิดอันนี้ได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับกล้อง IMAX ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ที เอ วี นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ detail เดี๋ยวเอ่อก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะอ่ะทุกคนก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า detail มันมีอะไรนะนั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะว่าจะโหดขนาดไหนกันเชียววะน่า ผมขอคุยกับทุกคนหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เสริมเสริมคือผมก็รู้แหละนะว่าทุกคนอยากให้ผมเล่น Twisted นะ คือผมรู้มานานแล้วล่ะ เพราะว่าตามที่ผมไปอ่านอ่านคอมเมนต์มาก็มีแต่คนแบบพี่เล่นรถคันนี้รถคันนั้นหน่อยอ่ะนี่แหละ ผมก็กลับมาแล้ว แต่ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของผมด้วยจะได้มันนะเพิ่มความมัน เพราะถ้าให้ผมเล่น Twisted เกมเดียวมันก็จะน่าเบื่อจนเกินไปแม่ มันจะเป็นแบบเกม Twisted คลิป Twisted อย่างเดียว เล่นแต่ Twisted ช่อง Twisted อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะครับ ผมขอให้ทุกคนไปดูคลิปอื่นๆของผมด้วยนะ เพื่อจะให้ช่องมันบูมมากกว่านี้นะ โอเค มา ที วี วี สอง ไปลองเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราดูก่อนว่าพายุอยู่ไหน อ่ะเราต้องไปตัว E แล้วก็ลงใต้นิดนึงนะครับ อ่านั้นเดี๋ยวเราอ่ะไป E ก่อนไปกันเลย นู่นแน่โอ้โห เชี่ยพายุใหญ่ชิบหายเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยน้อง โอเค ดูเหมือนจะมีพายุอยู่สองลูกนะเนี่ย จะมีลูกใหญ่นะ ก็คือฝั่งขวาเราแล้วก็ด้านหน้าเราจะเป็นลูกเล็กๆหน่อยนะ แล้วเกมนี้ก็ยังกราฟิกเหมือนเดิมครับ โอ้โห ตบมือครับ ตบมือครับ กราฟิกมันก็ต้องเหมือนเดิมอยู่แล้วสิ อะไรของผมเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานด้วยแหละ ประมาณ ห้า เดือนเต็มๆนะ คือผมอะ ไม่ได้แตะเลยนะ Twisted บางคนอาจจะคิดว่าเออกูเข้ามาเล่นหน่อยแต่ว่าไม่นะครับผมทำการเลิกเล่นไปเลยนะ Twisted ด้วยความที่ว่าผมอยากจะทำคลิปแนวอื่นอ่ะให้ทุกคนดูมากกว่านี้คือ Twisted มันเป็นเกมที่แบบผมชอบก็จริงนะแต่ว่าผมกลัวทุกคนจะเบื่อไงก็เลยลองไปทำเกมอื่นดูนะก็คือแนะนำเกมไปทั่วนั่นแหละนะแล้วก็การกลับมาครั้งนี้คือกลับมาเล่นในฐานะเกมรองนะเพราะเกมหลักๆของผมก็คือเกมที่ผมจะเล่นไปเรื่อยนะครับก็ติดตามกันไปแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นคลิป Twisted หรือว่าคลิปเกมอื่นๆของผมนะคือมันก็สนุกพอๆกันอะแต่ว่าคนดูน้อยชิบหายเลยมึงดูดิมึงดูไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมึงดู มึงดูดิโอ้ยนะก็สงสารกูเถิดนะกูอุตส่าห์ทำมาแล้วอะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวเราทำการไปตั้งโครบอะไรแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะตอนนี้มืดแล้วมันน่ากลัวนะไอ้รถของเราก็ ใกล้ถึงพายุแล้วแต่ว่าพายุคือระดับสามเลยเหรอโหยอะไรวะเนี่ยผมว่ารถเราไม่น่าจะปลิวหรอกใช่ไหม ที วี สองเลยนะเว้ยไม่ใช่รถแบบเก๋งรถกากๆนะเฮ้ยน้องนี่มัน ที วี วี สองเลยนะเนี่ยโอ้ยตัวโหดไอ้เหี้ยกูเล่นตัวโหดอ่ะวันเนี้ยเอาดิโอ้ยเชี่ยเมื่อไรจะถึงเนี่ยน้องเฮ้ย ฟ้าผ่าฟ้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะเฮ้ยโอเคกลับไปเป็นระดับห้าแล้วสุดยอดอะสุดยอดไอ้เหี้ยเกมแม่งสุดๆอะโอเคลมกำลังพัดไปใต้อยู่โอ้เราจะไปทันไหมเนี่ยอาจจะไม่ทันนะเนี่ยดูแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับเราใกล้ถึงพายุแบบเต็มทีแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่สี่สิบสองไมล์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆเลยนี่ มาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับนั่นแหละครับเสียงแห่งนรกครับโอ้โหสุดยอดอ้าวพายุระดับอะไรแล้วเนี่ยบอกไม่ได้แล้วเหรออุ้ยระดับห้าเหรอเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วไง โอเคครับเราเข้ามาแล้ว โอ้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเนี่ย อืม ชิวจัดอะเฮียชิวเกินเอ้ยเอ้ยเชี่ยไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้วน้อง เปิดดิเปิดดิเฮ้ย deploy น้องเฮ้ย deploy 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 เฮียคุณ deploy ช้าเข้าไปปะเนี่ยเออว่ะโอเคทุกคนคือเรามาช้าด้วยแหละมันก็เลยพลอยเลยไม่ทันแล้วแล้วกูแก่แล้วนะน้อง โอเคไหมมาแล้ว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 นั่นน่ะทุกคนเห็นไหมน่ะโหไม่อ้วนๆน่ะไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วทุกคนรถคันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมเอ่อเพลียไปหน่อยนะคือแก่ด้วย เห็นไหมครับการพูดผมยังดูแก่เลยอะครับคือช้าอืดอาดไปหมดเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปอันนี้แล้วกันไปล่าพายุตัวต่อไปแล้วกันนะคือไอ้พายุเมื่อกี้ก็ช่างมันแล้วกันเอ้ยนี่นี่นี่เราต้องมีความสมจริงนี่ต้องมีเบรกเบรกเบรกโอเคไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วไปไปไปโอเคมาโอ้ยอ๋อฮะเชี่ยอะไรวะน่ะเออฮะมึงตกมาจากไหนวะน่ะอันนั้นเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วทำไมรู้สึกแปลกๆลืมเปิดเสียงเออถึงว่าดิโอเคมามามาเดี๋ยวเราไป ล่าพายุกันเหมือนทุกคลิปแหละนะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะตัดสั้นลงนิดนึง เพราะว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนยังจะดู Twisted อยู่หรือเปล่านะ ถ้าการตอบรับดีผมจะทำคลิปยาวๆเหมือนเดิม สิบถึงยี่สิบ นาทีเหมือนเดิม ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะ ก็ดูจากวิวแล้วก็น่าจะดีแหละ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันการกลับมาครั้งนี้จะดีไหม เพราะผมก็หายไป ห้า เดือนได้นะ ไปทำคลิปสายอื่น แต่ว่าก็ตามนั้นนะ กลับมาทำ Twisted ดีกว่านะ คือวิถีเราเว้ย นี่คือวิถีเรา นี่คือการต้อนรับเหรอครับ Twisted เนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห พระเจ้า อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่ไง พายุ พายุ โห มันคือมามากครับ โห ว้าว มันใหญ่มากๆ โอ้โห มันใหญ่มากๆ เหี้ย แม่งใหญ่จัดอะ <laughs> โอ้ มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่คือการกลับมาของ IOONZE เหรอเนี่ย ระดับห้าเลยเหรอเนี่ย นี่คือการต้อนรับของเกมเหรอเนี่ย โอ้โห ดูดิ อันเนี้ยตรงกลางนี่มันหายไปเลย อุ๊ย โอ้โห เลยว่ะ โทษโทษโทษทุกคน กูแก่แล้ว กูแก่แล้ว ไปเร่งเครื่อง เร่งเครื่อง เร็ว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  ไอ้เหี้ย เร่งเครื่องก็ช้าชิบหายเลยรถคันนี้ เร็วเร็วดิ รถ ไอ้เหี้ย มึงจะช้าไปไหน โอ้เชี่ยโห เอาเรื่อง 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 อันนั้นเดี๋ยวเราอยู่กับเพื่อนแล้วกัน ตรงนี้แหละ รถตะโลลง รถตะโลลง สวยสวยสวย วางโพลบวางโพลบ วางโพลบวางโพลบวางโพลบสวยครับ เข้ารถ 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 สวย สวย เร็ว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  รถตะโลลงดิน้อง เร็วไอ้เหี้ย มึงวางสไปค์เร็ว <coughs> ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว พายุไป สุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดไปเลย ว้าว มาแล้ว ตึ๊ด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  <laughs> ไงสวยไอ้เหี้ย โอ้ยตาย เหี้ย อย่างโหดอ่ะเหี้ยอย่างโหดไอ้เหี้ย มึงมาดิ <laughs> มึงมาดิเหี้ย มึงเจอ ที วี สองกู ไอ้เหี้ยนะไปแล้ว นี่ไงพลังทีวีสองไงน้อง มึงเห็นยัง นี่แหละคือความโหดของทีวีกูไอ้เหี้ย มึงมาดิ มึงมาดิเหี้ย มึงมาดิ รถคันนั้นอ่ะไอ้เหี้ย มึงสู้ไม่ได้ล็อกเนี่ย เป็นไง เป็นไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ งงครับ งงเลย ฮ่าฮ่า งงเลย โอ้ย นี่แหละนะ พลังแห่งทีวี ลูกรักคือ นี่แหละ เป็นไงล่ะทุกคน นี่คือการ intercept ในรอบ ห้า เดือนนะครับ สุดยอดเลยครับ ใช่ไหม มัน มัน ห้า เดือนปะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คตอนนี้เลย ไม่ใช่นะครับ ในรอบ ห้า เดือนก็เหี้ยแล้วนะครับ ในรอบประมาณ เออ ห้า เดือนนั่นแหละ ไอ้เหี้ยกูถูกแล้วกูเออชิบหายเลยว่ะ อ่ะ ในจริงๆแล้วมันจะมีอีกลูกหนึ่งนะอยู่ฝั่งซ้าย แต่ว่าไม่รู้สิ ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย มันต้องรถ เฮ้ย มันต้องไปด้านหลังนิดนึง โอเค ไปด้านหลัง หยุด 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 รถตกลงลงเลย สวย เร็ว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 ก่อนที่กูจะตายน้อง เร็วๆดิน้องเร็วๆดิเหี้ยเหี้ยพ่อมึงมึงรถตัวรถช้ากันไปแล้วไอ้เหี้ย เร็ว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 ไอ้เหี้ยไปแล้วทุยนั่นแหละครับคือ ที ไอ วี สอง นะครับ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนะ ที วี สอง ผมอาจจะเล่นกากแล้วแหละนะคือตัวตัวรถอะมันดีนะคือมันคมพายุได้เยอะมากๆสำหรับคนที่เก่งนะก็สามารถเล่นรถคันนี้ได้แบบชิลๆเลยนะแต่ผมที่เพิ่งกลับมาเล่นก็อาจจะกากๆนิดนึงแต่ว่ารถคันนี้ถือว่าดีตรงที่ว่าคมพายุได้เยอะแต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละนะคือรถตัวรถช้าชิบหายเลยนะช้าขนาดไหนครับช้าจนผมรอแล้วเหนื่อยครับเมื่อกี้แต่ก็นั่นแหละเราก็ได้ intercept หนึ่งครั้งนะครับแบบจังๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะจะได้ไม่ยาวถ้าใครอยากเล่นรถคันนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับในราคา สามแสน แล้วถ้าอยากให้ผมเล่นรถคันไหนก็สามารถ request มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มตังมายกเว้นไอ้รถพวกนี้นะเงินผมบ่มีนะก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันลองคอมเมนต์มาดูนะก็ถ้าผมมีเงินเดี๋ยวผมลองเล่นรถพวกนี้ดูนะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเล่นรถพวกนี้ให้แล้วกันนะพวกอะไร Tornado Puncher Dolphin Tornado Attack Dominator สองผมไม่น่าแล้วก็ Utaf แล้วก็อ่า ก็คือนั่นแหละนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับในที่สุดผมก็กลับมาแล้วนะครับเจอกันครับ